สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ ก็มื้อนี้ก็สายจริงๆเลยนะคะเนาะตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ คนกำแพงก็เพิ่งสิเสร็จงานนะคะเนาะงานนางรำก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะก็สิรำกันมื้ออื่นแล้วนะคะก็ มื้อแลงนี่ก็เป็นซ้อมใหญ่มื้อสุดท้ายนะคะที่วัดนะคะก็ถ้ามีโอกาสก็สิได้ไป ไล่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะคะว่า เอาเป็นว่าชมแห่มื้ออื่นก็แล้วกันนะคะว่าขบวน อยู่บ้านคนกำแพงเนี่ยสวยงามเหมือนที่คุยจริงบ่แล้วก็เบิ่งเสื้อผ้าที่คนกำแพงตัดค่ะ เพราะว่าตัดทุกปีอยู่แล้วค่ะที่นุ่งปีใดก็แม่นปีนั้นล่ะบ่มีคนอื่นตัดแล้วก็ตัดคนเดียวซะด้วยนะคะพี่ๆยี่สิบกว่าตัวนะคะเนาะ ปีนี้ยังดีนะคะตัดแต่เสื้อบ่บ่ได้ตัดผ้าถุงพร้อมถ้าธรรมดาคนกำแพงสิตัดผ้าถุงนะคะเนาะ ตัดผ้าถุงให้ด้วยก็เหมือนก็เฮ็ดให้วัดด้วยนะคะบ่ได้คิดอ่าราคาแพงอิหยังเอาแค่ค่าเสียเวลากับ อ่าพอได้ใช้ได้สอยกับเงินนั้นก็กลับไปทำบุญกับเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ <laughs> บ่ได้พอได้กินได้ใช้อิหยังก็เอาเหมือนกับซอยๆกันไปนะคะเนาะ ให้น้องๆเขาได้ไปรำอ่าแล้วก็แจกไม้นะคะในตลาดก็ ก็ได้มาสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไปนะคะเนาะก็ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วค่ะเหลืออีกจักล้านกว่าบาทก็น่าสิเสร็จนะคะ เพราะว่าลูกนิมิตเก้าลูกลูกละแสนก็อ่ามีเจ้าภาพจองเบิดแล้วนะคะ จองหน้าต่างประตูบานละ สามหมื่น สี่หมื่น เขาก็จองกันเบิดแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เราก็สิมาเจอกับฮานอยนะคะในช่วงเนี่ยฮานอยของพ่อเสริฐนะคะอาจสิสายไปหน่อยแต่พี่ๆยังพอมีเวลาเบิ่งอยู่นะคะเนาะ ก็เดี๋ยวพบกับฮานอยเลยนะคะเพราะว่าลาวสตาร์คนกำแพงบ่ได้ลงค่ะ เมื่อเช้านี้ก็มัวตั้งแต่นั่นล่ะค่ะมีพอดีมีไอ้พวกน้องๆเขา ตกหล่นเรื่องเครื่องแต่งตัวค่ะก็คนกำแพงก็เลยเฮ็ดให้เขาไปให้มันครบนะคะเนาะ เดี๋ยวสิหาว่าเราได้รับผิดชอบงานแล้วก็รับผิดชอบบ่จบอิหยังประมาณนั้นนะคะมันก็บ่ดีนะคะเนาะได้ได้ได้ซอยแล้วก็ซอยกันให้จบไปมาเบิ่งตัวเลขเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะตัวเลขฮานอยนะคะ นี่ เห็นชัดบ่ชัดนะคะเนาะชัดเลยก็แล้วกันล่ะ อ้าว อ้าวถ้าชัดบอกสิมีหยังแน่ <laughs> อ่ามีเด่นเก้ารองหนึ่งกันแปดนะคะรูดเก้ากับหนึ่งเนี่ยหมึกมันซึมเนี่ยทำมือของกำแพงไปโดนเขาก็สิเลอะนะคะเนาะขอโทษขออภัยพี่ๆค่ะ อ่าเด่นเก้ารองหนึ่งกันแปดนะคะรูด เก้ากับหนึ่งนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจอกับสองตัวก่อนเลยนะคะเพราะว่าสามตัวรู้สึกสิยาวไปทั้งขวามือ ถ้าเบิ่งจังเสียศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งนะคะพี่พีสี่หนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งค่ะ เก้าหนึ่งหกหนึ่งสองเจ็ดสามสามค่ะ แล้วก็ หกเก้านะคะเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดเจ็ดสองแปดสามแปดหนึ่งแปดสี่ศูนย์นะคะ สามตัวก็มี ของแป้งก็เมื่อยมือแล้วล่ะ เก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ห้าสองเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดเก้าและ เก้าสองหนึ่งนะคะ อ่าต่อมานี่เลยค่ะเฉพาะกิจนะคะหกกับเก้าค่ะพี่พี อ่าปกติ เก้ากับสามนะคะพิเศษ อ่าหนึ่งกับแปดนะคะ วี ไอ พี ศูนย์กับหนึ่งนะคะ ชัดเจนนะคะพี่ๆค่ะชัดเจนเนาะ นี่แหละค่ะนี่แหละนี่แหละคือ แนวทางฮานอยของพ่อนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสี่นะคะเนาะยี่สิบเอ็ดมีนา อ่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะพี่ๆเบิ่งเลยค่ะเบิ่งไปซ่าๆค่ะเบิ่งไปซ่าๆคนกำแพงเลื่อนให้เบิ่งซ่าๆนะคะ กะนี่เลยค่ะเนาะ กะมื้อนี้กะ คลิปนี้ก็น่าสิ มีแค่นี้นะคะพี่ๆค่ะ กะบ่รู้ว่า อ่าลาวพัฒนาพอได้ส่งมาบ่แต่ลาวสตาร์ของกำแพงลงบ่ทันนะคะเนาะ ต้องไปเบิ่งช่องของน้องน้องมิ้นหรือน้องหมิวค่ะ กับน้องจินตนานะคะเนาะช่องอ่าจินตนาชาแนล อันนั้นเพิ่นสิมีแนวทาง ลงประจำนะคะเนาะ กะตัวเลขกะบ่หลายที่พอเน้นไว้ก็มีแค่ เจ็ดตัวนะคะก็เล่นได้อยู่เจ็ดตัวค่ะพี่ๆค่ะ แต่ว่าเฮาอย่าลืมนะคะว่าเราเฮาต้องเล่นทุกน้อยนะคะเนาะเล่นทุกน้อย มันจะต้องโดนน้อยใดน้อยหนึ่งเผลอๆโดนเบิดทั้งสี่น้อยแล้วค่ะเบิดสี่งวดนั่นแหละออกพร้อมกันซื้อมือเดียวโอ๊ยสำบายหลาย เก็บไล่เก็บเงินตั้งแต่ งวดที่หนึ่งยันงวดที่สี่เลยค่ะน้อยหนึ่งน้อยสองน้อยสามน้อยสี่เก็บไปเลยแม่ ได้ค่าหมากค่ะ ได้หลายโลพร้อมโอ้หมากแพงเด้อตอนเนี้ย มื้อนั้นไปนั่งเล่นอยู่บ้านหมู่เนาะอันมียายเพิ่นมาซื้อหมากคนกำแพงก็บ่รู้ว่าหมากมันแพงขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ อ่าโลละสองร้อยพะนาว่า โอ้ยแม่ก็ไป ไอ้นั่นโลดไปเลื่อยให้เขาเลื่อยเครื่องอะไปเลื่อยต้นแก่นคูนมาไว้หลายๆโลดเด้อแม่เด้อ เคี้ยวเล่นๆไปบ่ต้องซื้อยาก คันบ่มีมาเอาคนบ้านคนกำแพงนี่มาเอาทางพี่หลายโพดแก่นคูนแก่นคูน ขอให้พี่ๆโชคดีนะคะเนาะให้มีโชคมีปังปังกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไล่บุญพระเวทเทศมหาชาติของบ้านคนกำแพงให้เบิ่งนะคะเนาะตอนนี้บ่มีแดดเลยค่ะ พอดีฝนตกอย่างคักเลยเมื่อวานเนี่ยตกนิ่งมากเลยก็บ่มีลมเลยมีแต่ฝนอย่างเดียวโอ้ยจะมันเย็น กะกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเว้าไปหลายก็ยายห่างแล้วแหละแฮ่งคุยแฮ่งเพลินเด้อค่ะแม่แฮ่งคุยแฮ่งเพลิน เอาละพอก่อนมื้อนี้สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ